สวัสดีค่ะ วันนี้จะมารีวิวเครื่องดูดฝุ่นไร้สายจากแบรนด์ Bwell รุ่น สองศูนย์หนึ่ง เอ ค่ะ เขาถูกออกแบบมาสำหรับผู้ที่เป็นภูมิแพ้และมีอาการหอบหืดโดยเฉพาะเลยค่ะ ด้วยเทคโนโลยีประสิทธิภาพสูง และมีฟีเจอร์การใช้งานที่สามารถกรองดับฝุ่นละอองอนุภาคขนาดเล็กได้อย่างสะอาดหมดจด มาพร้อมหัวดูดที่สามารถถอดเปลี่ยนให้ใช้งานกับทุกส่วนของบ้านที่เป็นแหล่งสะสมของสิ่งสกปรกอีกด้วยนะคะ น้ำหนักตัวเครื่องมีขนาดอยู่ที่ สองจุดสามห้า กิโลกรัมค่ะ ค่อนข้างพอดีไม่หนักจนเกินไป ช่วยให้ทำงานได้อย่างคล่องตัว มาพร้อมพลังแรงดูดสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน พี เอ เลยค่ะ กล่องเก็บฝุ่นมีขนาด ศูนย์จุดแปด ลิตร ปลดล็อกทิ้งฝุ่นได้ง่ายแบบไม่ฟุ้งกระจาย สามารถนำไปล้างน้ำทำความสะอาดได้ ในตัวเครื่องมี Cyclonic Technology ทำงานได้ดีกว่าเครื่องดูดฝุ่นแบบทั่วไปนะคะ สามารถแยกอากาศและฝุ่นออกจากกันได้อย่างเหนือชั้น ตัวฟิลเตอร์กรองฝุ่นสามารถถอดล้างทำความสะอาดได้อีกด้วย สำหรับการใช้งานมีปุ่มการควบคุมการใช้งานที่กระชับมือ ส่วนด้านบนตัวเครื่องมีหน้าจอแสดงผล Smart Control แสดงสถานะแบตเตอรี่อีกด้วยค่ะ สามารถปรับโหมดการทำงานได้ถึง สาม โหมดเลยนะคะ โหมด Low ใช้งานได้ต่อเนื่อง สี่สิบ นาที โหมด Middle ใช้งานได้ต่อเนื่อง ยี่สิบ นาทีค่ะ ส่วนโหมด High สามารถใช้งานได้ต่อเนื่อง สิบสอง นาทีนะคะ ตัววัสดุท่อดูดฝุ่นมีความแข็งแรงทนทานค่ะ ส่วนหัวแปรงมอเตอร์มาพร้อมไฟ แอล อี ดี ส่องสว่าง ช่วยให้เรามองเห็นฝุ่นได้อย่างชัดเจน แม้จะทำความสะอาดในที่มืดและแคบนะคะ หัวดูดไรฝุ่นสำหรับดูดทำความสะอาดที่นอน โซฟา และหมอนอิงนะคะ หัวดูดปากแบนสำหรับดูดทำความสะอาดบริเวณที่เข้าถึงได้ยาก อย่างเช่นขอบหน้าต่างตามซอกแคบๆ หัวแปรงขนนุ่ม เหมาะสำหรับดูดทำความสะอาดในพื้นที่ซับซ้อน อย่างเช่นคีย์บอร์ดและโต๊ะเครื่องแป้งของสาวๆค่ะ การชาร์จแบตเตอรี่ตัวแบตสามารถถอดชาร์จได้ ใช้ระยะเวลาในการชาร์จไฟประมาณ สี่จุดห้า ชั่วโมงนะคะ และที่จัดเก็บก็สะดวกมากๆเลยค่ะ เป็นแบบแท่นวางติดผนัง เครื่องดูดฝุ่นไร้สาย Bwell รุ่น สองศูนย์หนึ่ง เอ ตัวนี้ยังมีรับประกันสินค้าถึง สอง ปีเลยนะคะ ใครที่กำลังมองหาเครื่องดูดฝุ่นไร้สาย ที่มีพลังแรงดูดสูงถึง สองหมื่นเจ็ดพัน พี เอ และยังมีไฟ แอล อี ดี ส่องสว่างคุณภาพดีมาให้ด้วย ก็สามารถหาซื้อกันได้เลยตามช่องทางออนไลน์ Bwell Group ไม่ว่าจะเป็นทาง Lazada Shopee ในลิงก์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ หรือใครอยากไปทดลองใช้สินค้าจริงก็สามารถไปกันได้ที่ศูนย์การค้า ซี ดี ซี รามอินทราชั้น หนึ่ง โซน เค เลยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน ฝากกดไลค์ กด Subscribe ช่อง Bwell ไว้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ